Guess right. That answer is simple. Round 5. Oh, you did very well. That answer is candelabra.
Why didn't you tell me? Well, because I wanted us to fail. Why didn't you tell me? Well, because I wanted us to fail.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะแต่งตัวกันเป็นลาน่านั่นก็เองนะคะวู้ฮู้ ซึ่ง เกมนี้เขาเลือกเกมแต่งตัวดูสิเขาตรงนี้จะเป็นการ map เล่น map อะไรกันโอ้ แล้วก็เจอเหรียญแล้วก็นะครับผู้ชม โอเค สองหนึ่งเริ่มตามไปแต่งตัวกันเลย ก่อนแรกให้เราไปแต่งผิวหนัง นี่ตรงนี้แล้วก็เลือกผิวหนังเริ่มแรกเลย แล้วให้มาตรงนี้ ใช่ ชุดนี้แล้วก็ใส่เป็นสีขาว แล้วก็ตรงนี้เป็นสีขาว โอเค แล้วก็กระโปรง สีขาว แล้วก็ไปใส่ผมซึ่งผมลาน่า จะอยู่ล่างสุด แต่เมื่อกี้อีนั่นมันแย่งแต่ก็ไม่เป็นไร นี่ผมลาน่าแล้วก็อีนี่น่ารำคาญ แล้วก็ตรงนี้แล้วเราก็เลื่อนมาสุดๆก็จะเจอหน้าของลาน่าเหมือน texture น่าจะไม่เสร็จมั้ง นี่หนึ่งใส่นะ นี่ไงลาน่าของตัวจริง ลาน่านี่ลาน่าลาน่าลาน่าลีน่าซาลาน่า ที่ลาเลสไม่ใช่ซาลาน่า นี่ต่อมาเป็นเรื่องรองเท้าอันนี้ แบบนี้ก็จะเป็นลาน่า แต่ไม่ได้จะเอาหน้าแบบนี้นะ เราจะเอาหน้าแบบนี้เลย ให้ผู้ชมดูรู้ว่านาน่าจะ นี่สามารถทำได้ไหม ไม่เหมือนนะ โอเค แต่โอเคเราก็ไปแต่งหน้าได้เฮ้ย มันยิ่งเด็ก นี่ โอเค จะแปะ นี่คือตัวลาน่าแล้วก็มีลาน่า คนนี้ ลาน่าคนนี้ แต่ว่าขอ ดูภาพหน่อยนะคะ เดี๋ยวท่านที่น้องไม่ไหว คนนี้เขาชื่อลีน่า ทุกคนดูเวลาสิจะใกล้จะหมดแล้วดู
อีกแล้วอะทุกคน
โอเค
หลาย
โอ้ได้เลยงั้นรู้อยู่แล้วว่าจะวาดอะไร
อีกฝ่ายต้องเดาเอาเองอุ้ยมันมีทูใหม่มาด้วยพี่เหรอ
อะไรวะ
หมาแอบซื้อมาแล้วด้วยมันคือที่กดสีที่ดูสีเราจะได้วาดสีเดียวกันแล้วทีเนี้ย
อุ้ยสะดวกเหลือเกินกี่บาทอ่ะ
ว้าว
ไปกันนะเธอดูว่าเป็นตัวต่ำกว่าแกแล้วแก
ทุกคนหมาจะวาดตัวเขียวและโด่งดังมากที่เที่ยวตอนนี้
เฮ้ยบอกเลยว่าผู้ชายต้องต่ำกว่าแกแน่นอน
เฮ้ยหมาดังกว่าแน่นอนตอนนี้เขาดังระดับแบบโกอินเตอร์พี่
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
เอกลักษณ์ของเขานั่นก็คือการอ้าปากแหกปากโวยวายเฮ้ยฮาดีพี่
ตัวอะไรวะอยากรู้
ตัวเนี้ยพูดเลยพี่ล็อกเขาค่อนข้างจะ DNA เป็นของรุ่นหมา
ทำไมอ่ะ
มันชอบให้ตัวกับทุกคน ทุกคน หน้ามันยาวไปไหม
เหลือ20 วิแหละวะเพราะว่ามีสองทีจะบอก
No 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 พี่ล็อกเดาไม่ออกแน่เลยว่ามันคืออะไร
อุ้ยตาใหญ่ไปทำยังไง
ไม่ไม่มันเป็นหมูเนย
ทำไมอ่ะ
เขาพูดว่า
เอ้ย
ว่า ไอหมูเด้งแน่นอนเลย เฮ้ยหมาก็รู้พี่ล็อกว่าพี่เนยแน่นอน
วาดให้หมูเด้งไปจะได้กินข้าวได้กดตาให้น้อย
ไม่สวย
นี่มันหมูเด้งก็น่ากลัวแล้วนะพี่
ไม่สวยแล้วกัน
เอ้ยหมูเด้งมันต้องหล่อเท่เออหมูเด้งตัวของแกไงจะได้หายเหนื่อยในตัว
สวยนิดหน่อย
นี่เลยหนูเนยใส่เรียบร้อยมากเลย
จะได้ต้องมีแฟนมาเป็นผู้ชายเก่งกว่านี้เรื่อยๆส่วนอันต่อไปก็ได้เวลาลงสีให้กับเข้า
ตัวอะไรนี่ให้หนึ่งเลย
นี่เลยจมูกหนูเนยแล้วก็ตาอันบ้องแบ้วของหนูเนยแล้วใหญ่ไปนิดนึงแต่ก็เลยใหญ่
พี่เอาดีๆนะเว้ย
ใช่นี่เลยเขาต้องตาเป็นประกายแบบนี้ต้องมีคนรักพี่เนยกันทั้งประเทศนะหม่าหมีหม่าหมีอะพี่
หมูเด้งก็เหมือนกันที่กดตาไปโดน
นี่คือเราเอ
ที่ไหนวะนี่เขาเขียวใส่เขาแดงเขาเขียว
ง ลาน่า
แล้วหมาอยากจะโดนเป้าหมูเด้งสัก
ไม่จำเป็นเอานะ
ลูกก็ไม่ตาหายไปไหนหมด
เอ๊ะมันสลับสีไม่มันว่าจะบ่นทำไม
นี่เลยเดี๋ยวหมาจะวาดเงาสีหมูเด้งที่หายไปด้วยนี่เลยหมาจะวาดพี่เชิดเด็กๆจะต้องตกตะลึงแน่นอน
ตะลึงในความงาม
ในความน่ากลัว ตะลึงในความหน้าตาน่ากลัวของหมูเด้งของเรา
ได้เวลาลงสีแล้ว
อ่ะใช่เป็นผิด
ทุกคนเดี๋ยวหมาจะโชว์ skill ศิลปะขั้นสูงที่เรียนมาจาก เจ๊คือเรื่องเนี่ยมันขึ้นชื่อว่ามันเอาเรื่องตลอดเวลาเลยนะพี่
ใช่แล้วพี่ก็มันเป็นโปรเซนต์สมัตสึไงมันก็ต้องมีเพิ่มลำตัวไว้
อือหือ
หมาจะลอง
ฮี แน่แน่
ไปหมาในห้องหมูเด้ง
ไม่เอา
โอ้โหเวลาทำไมมันผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินโอโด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 
ขึ้นหนึ่ง
เพราะเวลามันเร็วเกินไปแล้ว
ใช่ไงเร็วมากเลยอากี้และแกระบายตาไม่สลับ layer ให้ฉันเลยเนี่ย
ไอ้ยา ก็แค่อยากจะใส่ว่างเฮ้ยก็หมาจะ
โอ้โห อ้าว
แค่เดียวมันดำหมดแล้วนี่
ไม่ได้แน่ เอ้ยแต่เราน่าจะอยู่ห้อง
ตุ๊กตาที่น้องหมูเด้งก่อนแก้มน้องหมูเด้งต้องแดงๆด้วย
ที่ แต่มาอุ้ยแบบทาลิปสติก
ไปตามน้ำไหมล่ะอากี้
ทาเล็บแบบที่
นี่เลยหมาสร้าง layer ใหม่ทาสีมาข้างล่างเลยเรียบร้อย
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายแล้ว ลืม ลืมลืม
นี่เลยหมีเนยเริ่มน่ารักแล้ว
ลืม ลืม ลืมก็เลยไม่ได้ถ่าย
ฝากน้องหมูเด้งกินสีชมพูด้วย
จะเก็บหมดเก็บหมด
วิ่งเราตามชมพูแล้วอ่ะ
เนี่ย
ตามอยู่แล้วล่ะแน่รักหรือเปล่า
ป้ายสัญลักษณ์แต่ไม่มีอะไรสัญลักษณ์อยู่กับสัญลักษณ์
เฮ้ยรักแน่นอน
มีแบบว่าออร่าฟุ้งฟิ้งด้วย
ต้องสัญลักษณ์เหรอ
มันยังขาดอะไรอีกบางอย่างไม่รู้หมาต้องเติม
ปุตุย
เติมอะไรวะเติมตอนนี้ทันไหมเนี่ย
ขอจบการแค่นี้นะคะทุกคน
จะมีหลังอากี้
นี่เลยเขาเป็นสาวน้อยน่ารักเขาต้องมีความ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบา
ทวีมาตรงนี้เลยเร็วเข้า
ยวู้ฮู
เราไปชื่นจะชมผลงานเราดีกว่า
้
เอาไอ้หมูเด้ง นั่นไงโอ้โหหมูเด้งอย่างกับลายม้าลายเลย
อ๋อแล้ว
แล้วทุกคนเห็น
ไงทุกคน
จำได้แน่นอน
เกมต่อมา นี่คือเก
ได้
ม ไอ้คลิปเมื่อกี้คือ
ผมจะเริ่มสวย
เราลื
ลักษณ์
มบอกแต่ก็ไม่เป็นต้องเสียใจนะคะ
อะไรอ่ะ
ทุกคน นี่คือเกม
หมาว่าน้อง
อะไรวะลืมแล้วว่ะ ไม่เป็นไรก็ได้ เกมอะไรวะ ลืมแล้วแต่ว่า
ตัวอะไรไม่ได้ทำไมนั่งท้อง
นี่คือตัวอะไร
พอกันเลยว่ะอากี้
มันตุ๊กตูมันอ่านภาษาอังกฤษหมดเลย เอ๋ปิกกะปิกกะปิกกะเป๋จิกกะเป๋กะเป๋ดิเป๋ชินเดกะยา
ข่าวไม่ว่ากันเลย
ฮะกะกะ
เบี้ยว อ่ะพี่
กะติสกะตะกะ
อวกาศ
เป๋จิกกะเป๋กะเป๋เป๋ชินเด
อวกาศยาย เดี๋ยวหมาจะช่วย
นี่คือตัวอะไรนะ
เติม เบี้ยวให้นะ
นี่ไง
หมดเลยทำไมปากตัวปากเปิดมันหน่อยวะ
นี่คือตัวนี้
ก็อาจจะเป็น
ใช่
แต่ว่า
ต่อมาอะไรเอ่ยหอยทากต่อมา ดอกไม้กับ หิน
ระเบียบวินัยมาให้
ต่อมา
ตาและกัน
ได้เลย
ทีวี
ลูกตากิน
ต่อมา
เฮ้ยหมาจะลงสี
ตุดสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ละเล็ก โอเค ไปกันต่อเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นมั่ง
จอเล็กน้อยคนข้างบนมันจะ
ที่ต่อมานี่คือห้องนอน นี่ห้องนอนใครเอ่ยรู้ไหมตัวโบโบ เฉลยบับเบิ้ล นี่ ห้องต่อมา
เรียกได้ปะกำลังใส่สีให้หน้า
เอ๊ะ ห้องอะไรอะ
น่าสงสารแฟนคลับลาบูบูจริงๆเลย
ยังไม่รู้เลยห้อง
ใช่อันนั้นลาบูบูแต่ที่กูว่าอยู่ในลาบูบู
โอ้โห ไอ ตัวนี้ครับตัวที่มีครับ ดวงจันทร์
น่ารักไหม
ต่อมา
เพลงอะไร
ห้อง ตัวนี้เคยเป็นให้ดูแล้วนะ คือสองพี่น้องคนนี้เองแต่ว่าทำไมมันเอาคู่กันเลย
อ้าวสีเหลืองเป็นคนละสีแล้วช่างมันแล้วกันเนาะ
อ๋อ ก็นึกว่าน้องคู่ น้องคู่เป็นแฟน
ไม่ทันอ่ะเดี๋ยวฉันตาหน้าแล้วกัน
คนแต่มา คุณรู้ไหม ว่า ตัวนี้คือตัวอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยตามรูปภาพนี้
ใช่เหรอ แน่ใจเหรอ
คุณเห็นตัวไหนบ้าง ที่เป็นกระจก
โอโดดเป็นวิ
และมีโบอยู่ด้านหลัง เฉลยตัวนู้นถ้าไม่เห็นเดี๋ยวไปดูห้องของมันได้
ว้า หมดเวลาไปดูลาบูบุกับน้องมอลลี่ของเราดีกว่า
เฮ้ เขาอยู่นี่ มาดูว่าเขาอยู่ตรงที่ไหน
บางคนไม่รู้ว่าเป็นลาบูเบี้ยว
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
หมูเด้งไม่เป็นที่โปรดปรานเลยฮันนี่
ดูสิเขามีป้ายติดอะไรไว้ด้วย
หมูเด้งดูไปดูมาก็น่ากลัวเล็กน้อย
ห้องคนต่อมา คนนี้ห้อง
ก็น่าจะชอบแหละ
กล่องดนตรี ซึ่งอยู่กับดวงจันทร์
อ่ะสักหน่อยแล้วกันปลอบใจ
นี่ ห้อง คนที่9โอ้ยมีสองคู่กับฝาแฝดเลย
เหมือนคนไปโดนหลายที
โอเคฝาแฝดนี้ ห้องน้องตัวนี้เองน้องเป็นความน่ารักมากดูสิมีตุ๊กตาขนมด้วย
อันนี้เรียกว่าไม่ได้กินนะ
ห้อง
โอ้โหได้หัวใจโคตรเยอะคืออะไรวะเนี่ย
ส่วนห้องต้นแต่ไม่ต้องเรียกเขาได้นะเรียกว่าห้อง
โอ้ดูรูปนี้เนี่ยฮันนี่ป้อมเจ็ดสี
แล้วก็ อีกอันอีกห้องแล้วก็เป็นน้องแมว
ได้หัวใจเกือบ50
นี่คือน้องแมวโอเคห้องสุดท้าย
8 เรียกว่ายังไงเรียกว่าโชค
บอกเลยตัวนี้มีความโหดมาก
ไม่ได้ละต้องไปสร้างสรรค์รูปต่อไปแล้ว
ต่อยแทบหลุด ต่อยแทบตาย
เอาอะไรดี
นี่คือกลุ่ม
ได้เลยจัดไป
ดูสิมาโหขนาดไหน
มาแล้ว
โมโหแทบต่อยกำแพงพังแน่ ต่อยเป็นรู1 2 3 4
เต็มเลยนะฉัน เจอผู้ชายเหมือนกันอ่ะ
5 6 7
นายจะบอกฉันนี่ไม่ได้ปานเลย
7 รูและแปดเดียว 5 4อัน
อ๋อ
อุ้ยโต๊ะนี่พังอู้มีแง่ต่อยอีก ชื่อนี่1 2 3 4 5 6 7 8 8อัน นี่ ทำไม
แป๊บนึงเดี๋ยวฮันนี่อย่าเพิ่ง
นี่
กำลังตั้งใจ ตัวต่อไปก็นี่เลยแถมเป็นที่หัว
ยืนนะคะ ยืนนะ
นี่เลยภาคภูมิกับกิโมโนที่ไม่น่าทันแล้ว2 วิสุดท้ายโดนลง
น้องเขาโมโหนั่นเอง น้องเขาโมโห ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
ฉันไม่รู้ทำอะไรฉันระบายสีเหมือนกัน